ผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit. Man, she loves my drip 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 drip. เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับ เยอะจนผมปวดขมับ Man, she loves my drip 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 drip.
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck
เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit. Man, she loves my drip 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 drip. เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับ เยอะจนผมปวดขมับ Man, she loves my drip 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 drip.
She said I'm lit.